มันฝรั่งขูดทอดจะทำง่ายง่าย นี่ แค่ล้างมันฝรั่งให้สะอาดแล้วก็ขูดจ้ะ ขูดให้ได้แบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่กระทะ น้ำมันนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็เอา มันฝรั่งใส่ไปจ้ะ เอาน้ำออกด้วยจ้ะ คั้นเอาน้ำออกจ้ะ นี่ ก็ใช้ช้อนกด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 จ้ะ ข้างๆก็ เนี่ยเราทิ้งไว้ให้ สุกจ้ะไม่ไฟไม่ต้องแรงมากจ้ะ ทอดไป ก็ใช้ ตะหลิวใช้ช้อน ดูข้างล่างจ้ะถ้าเหลืองก็กลับกลับด้านได้จ้ะ ดูข้างล่างว่าเหลืองหรือยัง เหลืองเราก็กลับเลยจ้ะ กลับด้าน ทอดต่อ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอสุกเสร็จจ้ะ